ข้อ8นายดำเดินตรงไปทางทิศเหนือ60เมตร จากนั้นเดินต่อไปทางทิศตะวันตก80เมตรจงหาระยะทางและการกระจัดครับไม่ยากมา นายดำ เดินไปทางทิศเหนือ60เมตร จากนั้นเดินไปทางทิศตะวันตก80เมตร นี่คือจุดเริ่ม นี่คือจุดสิ้นสุด จงหาระยะทางมาเขียนมา ระยะทาง ก็คือตอนที่มันขึ้น บวกกับตอนที่มันไปข้างซ้ายใช่ไหมตอนขึ้นเท่าไหร่ครับ60ตอนไปข้างซ้าย80รวมกัน เท่าไหร่เอ่ย140เมตรจบไหม ทีนี้ การกระจัดทำไงฮะ ก็จากจุดตั้งต้นไปจนถึงจุดสุดท้ายถูกปะสีแดง การกระจัด ภาษาอังกฤษคืออะไรนะ displacement ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ โอ้ยากหน่อยนะพีทาโกรัสเลยใช่ไหมพีทาโกรัส ช่วยพี่หน่อย80คืออะไรครับ80คืออะไร
อืม
4คูณ
4 คูณ
60คืออะไรครับ3คูณ
20
เพราะนั้นบอกพี่ได้เลย
ก็ 100
ดีมาก5คูณ20นะฮะเพราะนั้นมันคือ5คูณ20ก็คือ100เมตร โอเคไหม จะเห็นว่าเราได้ใช้ สูตรพีทาโกรัสของเราแล้ว <laughs> ที่เราเรียนมาเมื่อเทอมที่แล้ว ใช่ไหมฮะ ว่าพีทาโกรัสเนี่ยสามารถคิดเป็นแบบสามเหลี่ยม3 4 5โดยที่มีตัวคูณแต่ละด้านด้านด้านเท่ากันได้นะครับจบไหม